ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอนันทองเก็บเห็ด ช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ครับขอบคุณครับที่เมตตาครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่5เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565ครับ กับพิกัดเก่าเลยครับป่าโนนทองหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาลุ้นกันครับพ่อแม่พี่น้องว่าจอนันทองสิเก็บเห็ดอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน และก็สิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับ เชิญรับชมครับ ครับผมดอกแรกแขกหมานครับ เห็ดผึ้งดำครับ อยู่ดอกเดียวครับ เห็ดผึ้งสาดครับ พ่อพี่น้องเห็ดผึ้ง ขาเลือดหรือว่าเห็ดผึ้ง หนวดแอครับ ดอกงามขนาดครับมีทั้งดอกจูมทั้งดอกบานครับ ขาเป็นไงครับ สุดยอดเลยครับ แกงนี่เหนียวนุ่บๆดีขนาดเลยครับ งามแห้งครับ พอแล้วครับ ธรรมดาเพิ่นสิออกเป็นหมู่นะครับแต่ว่าฝนมันตกคักหลาย เป็นรุ่นครับหมานบ่ครับบัดนี้ครับ อาดพี่น้องมาพอเห็ดละโงกเหลืองครับ มีทั้งดอกจูมดอกบานครับ ดอกจูมมีอยู่5ดอกครับ ลุ้นครับลุ้นครับ มาจอยน้ำทองเสียหมานบ่มื้อนี้ ขาหักใหม่ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดผึ่งเหมือดแอครับ ดอกง่ายดีครับ หรือว่าเห็ดผึ่งขาเลือดครับ เห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่ง ขาเลือดครับหรือว่าเห็ดผึ่งแอครับ ออกห่างๆครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ่งเขาหน่อยครับ แกงเพิ่นสีหวานครับแต่คนนิยมบ่อยากได้หย่อนยังหย่อนว่ามันดอกหน่อยครับ แต่แกงแสบคือกันครับ เห็ดหลังแหล่ครับ หรือเห็ดหลังอ่อนครับแต่ละหมองเอิญบ่คือกันครับ ครับเห็ดผึ่งขาวครับ ดอกกระปุกลุกอยู่ครับ เอาอีกแล้วครับ สุดยอดเลยครับ กำลังแกงอย่างกรุบๆดีดีแล้วครับทำนี่ครับ แซ่บครับ หวาน เอาอีกแล้วครับ ดอกง่ายครับเห็ดผึ่งขาว แกงหวานหอมกรุบๆดีครับ เห็ดหาดครับ ออกดอกเดียวต้นๆครับเห็ดหาดนี่เพิ่นสิ ดอกหนาครับ แกงกับหวานครับ เห็ดรังแหล่แล้วเห็ดรังอ่อนครับ ดอกหนาดีครับ ออกมองละดอกครับ ครับเห็ดขาวดินครับ ย่างมาไกลแล้วครับ แล้วก็สิได้โค้งกลับไปละ เห็ดบ่ออกครับ ตุนครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ขนาดเห็ดขาวดินบ่ออกคักๆก็ยัง ต้นโดนยังไว้พอดอกหนึงครับ เห็ดรังไข่ครับ ดอกจุ้มแห้งขนาดครับ ไปปิ่งปนครับ เขาสินิยมปิ่งปนกันเพราะมันหอม ตัวนี้ดอกบานมั้งครับเห็ดรังไข่ครับเฮ้ยปิ่งปนนี่สุดยอดเลยเด้ครับหอมดีขนาดเลยครับ โอ้ยครับเห็ดรังไข่ครับ ครับเห็ดเผิงขาวครับ ดอกงามๆครับ แกงนิดกำลังอย่างกรุบๆดีๆเลยครับสำนี้ครับ เห็ดผึ่งดำครับโอ้ยดอกงามขนาดเลยครับเห็ดปุกลุกอยู่ แกงนี่สุดยอดเลยครับ พาเครื่องแกงเลยนะครับ เห็ดผึ่งขาวหน่อยครับ สุดยอดเลยครับ ดอกเพิ่นนี่ อย่างน้อยก็มูครับแต่ว่าเขาเอิ้นเห็ดผึ่งเขาหน่อยครับ พาดตัวครับพี่น้อง เห็ดผึ่งดำอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ ที่มีดอกงามครับจุดนี้ครับ เห็ดผึ่งทินเตอร์หรือว่าเห็ดผึ่งเตี่ยครับ ดอกเพิ่นสีแข็งดีครับ พอดีแล้วครับเห็ดผึ่งดำครับ ดอกมุกดีขนาดเลยครับ เห็ดจุดนี้ครับ พอดีแล้วครับ แกงมันจะแสบพะโล้ครับ เห็ดผึ่งนกยุงครับ ดอกงามขนาดเลยขามยาวครับ สุดยอดเลยครับ กำลังพอดีแกงครับ ลืมครับพ่อแม่พี่น้องสิได้พอแกงบ่มื้อนี้ เห็ดผึ่งขาวหน่อยครับ ดอกเพิ่นหน่อยอยู่เลยครับแต่ว่าหักแข็งดีครับ เห็ดผึ่งดำครับ ดอกกำลังพอแกงเลยครับตอนนี้ ยำกรุบๆดีครับ พออีกแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ปาดโถครับ เขาคู่ครับตัวนี้ครับ พออีกแล้วครับ เห็ดผึ้งดำครับ จีนก็มีครับ ดอกน้อยโพด พออีกแล้วครับปานตุ๊กตาล้มลุกเลยครับตัวนี้ครับ กำลังพอดีแกงนะครับ ครับพออีกแล้วครับ เห็ดผึ้งดำครับ ไว้พี่น้องเก็บเห็ดนั่นพยายามตัดตีนลงไว้นำนี่เด้อครับเพราะให้มันเด็ดมีเสือเกิดใหม่นำประการต่อไปก็คือมันเวลาเราเอาไปประกอบอาหารมันก็สิบ่ แหงเราไปล้างมันง่ายนะครับ พออยู่แล้วครับ ดอกงามดีครับ ครับผมพออยู่แล้วครับ พอมันก็ดอกครับจุดนี้เขาพอแต่เห็ดผงดำครับ กำลังเกิดครับแต่ฝนหนักเร่งแห้งโพด พอมันก็ดอกครับเสียที่ที่จะออกห่างครับ เห็ดผึ้งดำครับ พออยู่แล้วครับ เห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งเขาครับดอกปุกลุกดีแห้งครับดอกนี้ครับ เห็ดผึ่งเขาครับ ใต้ท้องมันสีเป็นสีเหลืองๆนะครับ พออยู่แล้วครับ เห็ดผึ่งดำครับ เห็ดต้นน้ำฝนครับ หรือว่าเห็ดเผาแต่ละหม่องก็เอิ่นบ่คือกันครับ เห็ดมังขาวครับ ดอกกระปุกลูกดีแห้งขนาดเลยครับ ครับเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับกระปุกลูกอยู่ครับ แกงสุดยอดเลยครับนี่ ข้าวดินครับ หาไปพี่น้องเห็ดหลังไข่ครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ปิ่งปนครับ สุดยอดเลยครับเด้ครับนี่ พอแล้วครับดอกจุ่มมันครับ ต้นดอกบานมันครับงามขนาดเลยครับ สุดยอดเลย เออโถ ครับมื้อนี้เราก็ได้สั้นไปแล้วครับ ที่เฮ็ดทั้งงามครับมื้อนี้ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เราก็หาเห็ดได้ซ้ำนี่แหละครับเอามาฮอดเฮือนก็มาแยกเห็ดออกครับ มื้อนี้เจ้าต้นทองก็สิแกงเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ มากินนำกันเด้อครับส่วนประกอบก็คือ มีข้าวเบื่อ ยานางครับแบบ สมผักติ้ว กับผักอีตูครับ ก็สิปิ้งเห็ดหลังไข่ป่น สู่พ่อแม่พี่น้องนำครับ มื้อนี้เราได้เห็ดดอกงามครับ เห็ดบ่ฮอดเรือนนี่เราบ่ได้ ตัดตีนเขาเราตัดตีนมาตั้งแต่ป่าแล้วครับ มัน เฮ็ดง่ายครับประกอบอาหารง่ายเพียงล้างแล้วเราก็ใส่อันนี้เลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นเราก็เสียบ หอมครับ พริกหน่วยครับ เอามาใส่เหล็กย่างแล้วก็เอาไปปิ้งครับ ปิ้งเห็ดข้าวไข่มันสิมีกลิ่นหอมครับ ครับปิ้งมันพริกนะครับอย่าให้มันไหม้ครับคันไหม้แล้วมันสิมีรสชาติขมครับยามเราตำไป สมในการใส่ แทนบักนาวนี่เราสิใส่ส้มออกแบบครับ ใส่ป่นนะครับเอามาปิ้งมันจั่งสิหอมปิ้งให้มันสุกครับ กันบ่ให้มันขูจากกันนี่เอาไม้มาเสียบใบมันครับ แล้วเราจั่งเอาไปวางใส่ในนี้ครับ ครับพี่น้องหลังจากมันหอมมันสุกแล้วเราก็เอาหอมลงก่อนครับ ตามด้วยพริกครับ
มาตำแหลกเลย ตำขยงขยะเอาเฮ็ดลง เอาเฮ็ดเขาบ่ให้ยังบ่กว่า
เมื่อเราตำละเอียดแล้วเราก็ปรุง ตามที่ใจเรามักครับ มักรสชาติจะได้ก็ใส่เอาครับ พริกน้ำปลา ปลาแดกเราใส่ตามใจเรามักครับ ครับแกงเห็ดเราก็ เอายะนาง ลงใส่ครับ ข้าวเบื่อครับ มาไว้ให้มันอ่อนครับ เราก็ตำให้มันละเอียดครับ ครับพี่น้องหลังจากนั้นเราเอาน้ำไปกอยครับ คนน้ำมันเข้ากันครับ หลังจากนั้นก็กวน เอาลงใส่ในนี้ครับ ครับถ้าเขาคั่นแล้วกรองแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ครับ เราก็เอาไปข้างไฟครับ ครับหลังจากนั้นเราเอาเห็ดผึ้งลงใส่ก่อนครับ เพราะเห็ดผึ้งเนี่ยมันสิสุกเร็วกว่า มันสิสุกช้ากว่าเห็ดละโงกครับ มันคนดูๆครับเพราะว่าข้าวบัวยานางมันสิเฮ็ดให้ไหม้หม้อนะครับ ครับหลังจากนั้นเราเอาเห็ดละโงกใส่ครับ ใส่แบบนี้เลยแหละครับมันยังค่อยตอนใหญ่ดีครับ ตามออกมาเป็นสีเขียวๆโอ้ครับ <coughs> ครับหลังจากนั้นก็มาตำพริกตำหอมใส่กันครับเอาเกลือใส่น้ำเลยครับ ครับแล้วเขาก็เอาตำแจ่วใส่ครับ น้ำเดือดเต็มที่แล้วครับ คนมันเข้ากันครับ แกงสูตรโบราณครับ มันจังสิบ่เปิดครับกินแกงเห็ดคันเฮาเฮ็ดในลักษณะนี้นะครับ กินบ่ได้ก็แซ่บปานนั้นครับคันเฮ็ดแบบนี้ครับ ตามด้วยส้มผักติ้วครับ คนให้มันเข้าครับ ตามด้วยน้ำปลาแดกครับ น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ ก็ซิมเบิ่งว่าเราบ่พอหยังเราจั่งค่อยเติมอีกเทื่อหนึ่งครับ ตามด้วยผักอีตูครับ ที่รสชาติหวานหอมครับบัดนี้ แซ่บสุดๆแล้วครับบัดนี้ กินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย ครับพ่อแม่พี่น้องอาหารเฮาก็เสร็จแล้วครับ อ้าวเทลงแม่ น้ำเขียวดีขนาดครับ
คือเป็นตาแซ่บแท้วะ อืม
ถ้วยบักใหญ่หนึ่งกินสองคนเบิดบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องมากินซอยกันเด้อครับ
อืม
ยังฟดอยู่ครับบึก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 กันครับสุดยอดเลยครับอาหาร ครับแซ่บบ่เวียเป็นตาแซ่บบ่
โอ้ยแซ่บๆ อืม กิน
ป่นให้ไปจะได้ป่นนั่น ป่นเฮ็ดเฮาน่ะ
คนก็แซ่บคน อร่อยไหม
ครับพ่อพี่น้องอาหาร อีสานแกงเห็ดแบบอีสานสูตรบ้านๆแบบโบราณโบราณครับกินมากินนำกันเด้อครับ
คนเฮ็ดก็แซ่บแซ่บ
ป่นเห็ดครับตัวนี้ครับ ผักกระถินครับ ผักกระถินเก็บมากินอยู่ข้างหัวครับ สุดยอดเลยครับ หอมเผ็ดน้องไข่
ห่อนไปได้หยังคือปุ่ม ระวังออกเด้ อ่า โอ้เครื่องเสียงดีเนาะโอ้เครื่องสีดีว่ะ นี่แม่บ่มีเครื่องจักรบ่ได้ต้องกินน้ำ
ครับพ่อพี่น้องมาแล้วบ่ครับจอยนนท่องเก็บเห็ดมาแกงสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้อยากนำครับ แกงแบบสูตรบ้านๆอาหาร โบราณครับ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ คันมักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับจอยนนทองนำในเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆได้โดดเดี่ยวช่องนี้ครับ ครอบครัวนี่ก็มีกันแค่สองคนเท่านี้แหละครับ คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบพ้อแต่ความสุขความเจริญคิดอันใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีครับ